นี่ไม่ใช่ใหม่นะนี่รอดูในหนังดีกว่า
เอออันนี้คือ
คือจริงๆที่ตัดตรงนี้เห็นที่ตรงนี้สั้นก็เพราะหนังครับ ใช่ถ่ายหนังอยู่ใช่วันทองครับผม
แผล เป็นแผล
เป็นยังไงบ้างตอนนี้คิวมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแต่ละคนที่เล่น
คิวเยอะยากมาก
อ่า
แต่ว่าราบรื่นมากครับ
อ่า
ก็แต่ละคนก็ทั้งก็ใครที่ยังไม่รู้เนาะก็อาจจะมีก็มีอิงนะฮะมีกัฟนะครับแล้วก็มีผมนะครับแล้วก็นักแสดงอีก มากหน้าหลายตานะครับ
แล้วตอนนี้คือเผยเจแปนกลับมาถ่ายเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยเจไปอ๋อใช่กลับมาโอ้โหเขาบินแบบบินไปแล้วก็บินกลับบินไปแล้วก็บินกลับใช่ก็ถามไทยอยู่ตลอดเวลาครับ
อืมเรื่องคิวมันมีปัญหาไหมเพราะแต่ละคนก็คือแน่นกันหมด
ใช่ เอาจริงๆไม่มีเลยครับเพราะว่าเราก็วางแผน กันไว้หมดแล้วแล้วก็ส่วนจริงๆ ถ้าพูดถึงกัฟเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะฮะเขาบินไปแล้วก็กลับมาวันรุ่งขึ้นมาถ่ายนะครับผมก็ต้องชื่นชมนะฮะครับผม
อืมตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ไปแล้วพี่หมาก
เก่งมาก ตอนนี้ 50% แล้วครับ ถ่ายทำนะยังไม่รวมตัดต่อนะถ่ายทำนะครับ
แต่ก็เยอะแล้วเหมือนกันนะ
เยอะแล้วไปเยอะแล้วครับใช่ก็เห็นเงียบๆไปก็อยู่ที่กองถ่ายตลอดใช่
ของ location ลำบาก
โอ้
เอา เอาในใจเป็นคำตอบ
ก็ ขุนแผนวันทองก็เป็นเรือนไทยอะเนาะก็แล้วอากาศช่วงนี้มันก็ summer นะครับแล้วก็พร้อมมากับฝุ่นนะฮะก็มันก็ลำบากนิดหน่อยนะครับก็แต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีก็ทุกคนก็ช่วยเหลือกันเต็มที่
อุณหภูมิที่วัดได้จาก ตัวเองนี่คือประมาณเท่าไหร่คะ
โอ้โห
ในแต่ละ
อ่ะเมื่อวานผมไม่รู้แล้วมันเท่าไหร่นะเมื่อวานต้องเป็นถ่ายซีนลงเรือแล้วก็ใส่ชุดไทยแล้วผ้าไหมโอ้โหอย่างหล่อเลยในห้องแอร์นะ พอออกไปเท่านั้นแหละโหเหงื่อแบบไม่รู้มาจากไหนคือเหมือนเตาอบเลยอ่ะ อากาศร้อนมากช่วงนี้ก็ต้องระวังตัวแล้วก็อย่าลืมทานแอตแลนต้านะครับ
เป็นยังไงบ้าง
ดูแลตัวเองนะฮะ
พอถ่ายไป50%แล้วมันเริ่มเป็นแบบมิติใหม่ๆหรือว่าวันทองที่หลายคนรู้สึกว่ามันจะออกมาเป็นภาพไหน
ถ้าพูดถึงการเล่าเรื่องผมว่ามันเป็นมุมมองใหม่ของผู้กำกับแล้วก็การเล่าเรื่องใหม่ในมุมมองของตัววันทองไม่ใช่ขุนช้างขุนแผน
อืม
ตัววันทองภาคนี้ เป็นคนเล่าเรื่องที่จะนำพาทุกคนย้อนอดีตเข้าไป ในเรื่องราว พูดได้แค่นี้ดีกว่า
อืม
ครับ
เพราะหลายคนบอกว่าแบบคุณช้างขุนแผนเองวันทองเองก็คือทำมาแบบเยอะมาก
เยอะมากๆใช่แต่อย่างที่บอกก็คือเรื่องนี้มันขุนช้างขุนแผนบวกกับ รัตติรสไม่นำพาซึ่งร่วมกับพี่มุกนะครับก็ตั้งใจนำเสนอในมุมมองใหม่มุมมองของผู้หญิงบ้างที่ ทำไมเราถึงต้องโดนประหารในยุคนั้นทำไมเราไม่ยอมได้ไหมหรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ทำให้ตัววันทองคิดอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อีกมุมมองหนึ่งอย่างที่บอกไปครับ
แล้วเป็นไงดูแลน้องกัฟยังไงบ้างเพราะว่าวันบวงสรวง
โอ้โห ให้กัฟดูแลผมดีกว่า
หมากกับเฟยจะไปสงสัยว่าทำไมกัฟต้องทำท่านิ้วยังไงนะตอนถ่ายรูปอ่ะ เออ
อ๋อมัน
เราเป็นเขาเป็นเจนใหม่เราเป็นเจน
ตลอด จริงเหรอ
ใช่ที่เราสังเกตเขาทำท่า
ก็ เขาทำตลอดเลยเราก็ดีแล้วก็บอกเรา
เออ แล้วเฟยกับหมากก็สงสัยว่าน้องทำทำไม
ใช่ ทำทุกรูปเลยอ่ <laughs> ต้องทำงี้เหรอ
อ่ะก็ใช่ป่ะ เออทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
ก็ดีแล้วเราก็จะได้ตามเขาทันหน่อย
เริ่มติดไหมเริ่มติดไหมเริ่มติดไหมพอเวลาถ่ายรูปเจอ
ให้เขาสอน
นิ้วไปไหน
ไปแหละ
เป็นไรอ่ะ <laughs> ไม่ก็ทำตามเขาเขาก็เด็กสุดอะเนาะเราก็
เออ
ทำตามหน่อย
ใช่ กลับก็ต้องเด็กกว่านี้
กราฟเด็กกว่ากราฟเด็กกว่าใช่ใช่กราฟดีมากเลยอ่ะพาแบบ
แล้วลูก
food truck มาที่กองแบบ
เออ
เยอะแยะมากมายนะครับ
เมื่อวานเห็นถ่ายลงอยู่เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะดีดีเลยที่กอง happy มากครับมาอีกนะ
แต่ว่าเขาให้คุณรักษาหุ่นไม่ใช่เหรอ
โอ้โหใช่ใช่ใช่โอ้โหใช่ครับก็เรื่องนี้ ย้อนยุคเนาะก็ต้องมี
เออ
ถอดเสื้อเปลือยกาย
เอ้
มีเปลือยกายเลยเหรอ
ยสามคน
เฮ้ยคุณแผน
เออ
เฮ้ยต้องเอาหน่อย
เขาบอกว่าสามคนเฟยหมากกับ
โอ้ยมีอีก
เฮ้ยจริงเหรอ
มีอีกมีอีกใช่
อืม
อีก
เอออันนี้ได้
เอออันนี้ได้เลย
อีก อ่ะแล้วมีปริมมี่ด้วย
แสดงว่า
เออ
สี่คนนี้คือต้องถอดหมดให้ถอดเสื้อโชว์
สามคนสาม
รอดูแล้วกันผมไม่พูดดีกว่า
มันมีความกังวลมาถ้าจะต้องเข้าฉาก
รอดู โอ้ยทุกคนฟิตมาดีมากครับ
เอ้ย
ทุกคนพร้อมมากจริงๆจริงๆตั้งใจมากตั้งใจมากครับ
แต่เราฟิตสุดใช่ไหม
อุ้ย
เราก็ฟิตพร้อมๆกับเขาแล้วกันพูดอย่างนี้ดีกว่า
ตอนนี้เรียกว่าเต็มที่ไหมคะร่าง
เต็มที่มากเลยชื่นใจมาก
เออ
เพราะว่าเราก็เช็คเทปตลอดไง
อ่า
ก็ถ่ายเสร็จแล้วก็เฮ้ยมุมนี้เราได้เหรอเฮ้ยมุมนี้เราหลบหน่อยดีกว่าวะ <laughs> อะไรอย่างงี้เราเล่นนะเราเล่น
มันมีเทคนิคปั๊มนะ
ไม่มีเทคนิคต้องเตรียมตัวไปอย่างดีครับจริง
ก็คือได้เห็นจริงๆไม่ต้องมีไฮไลท์ไม่ต้อง CG
ๆใช่ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้ก็คือร่างทองแน่นอน
ตอนนี้เหรอ
อ่ะเดินมา insert
เออ
<laughs> เดี๋ยวคุณรอดูทริปผมดีกว่า
เออ
เดี๋ยวรอดู
แต่ว่าตอนนี้ในไอจี
มัน
มันจะ
ก็เดือด
รอ
ยังไง
อยู่นะ
เออ
หา
แต่ตอนนี้ในไอจีค่อนข้างลงเยอะอยู่นะ
ไอจีไม่ค่อยได้ลงเลยช่วงนี้ครับ
ลงหุ่นน่ะ
จริงเหรอ
พอลงทีมันก็เลยแตกแตนไงพอล่าสุดที่
รอ
ล่าสุดอาบแดด
ลงไป อาบแดดเป็นยังไง
อาบแดด
อาบแดดเป็นยังไงอ่ะ
ว้าวเหมือนกันกับการอาบแดด
รอจริงเหรอ
เขาสังเกตอยู่
ก็เหรอครับ เหรอ โอ้
ใช่ใช่
ขอบคุณครับ ก็กิจวัตรประจำวันช่วงนี้ก็ถ้าไม่มีถ่ายในวันนั้นอะไรเงี้ยก็เราก็ไปออกกำลังกายอาบแดดว่ายน้ำเล่นกับสุนัข
จริงๆใครเป็นคนถ่ายให้เราใน
อยู่บ้าน
activity ที่ลงใน IG อ่ะ
ถ่ายเองครับ พยายามวานให้ภรรยาถ่าย <laughs> ภรรยาไม่ถ่าย
มันเป็นยังไงคะ
ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่
อาการ
ไม่ถ่าย
อยากถ่ายให้เขาไม่อยากให้ลงหรือว่า
เขาไม่ชอบ ถ่ายรูป เขาไม่ชอบถ่ายรูปให้ผม
ไม่ชอบถ่ายรูปให้ใครแต่เขาชอบให้คนอื่นมาถ่ายเขา
ไม่อยาก
ใช่ รูปที่เห็นเขาในไอจีนั่นผมถ่ายหมดเลยนะ
แล้วรูป
มีถามเขาไหมว่าทำไมเราให้เครดิต
ถ่ายเองค่ะ ฮะ
ถามคิมไหมทำไมคิมให้เครดิตเราบ้าง
ทุกคนก็น่าจะรู้นะเนาะ
อย่างเวลารูปตากแดดอะไรเงี้ยเขามีคอมเมนต์ไหมว่ามันเยอะไปพี่หมากมัน
ใช่ใช่ มีเขาเห็นตอนเราลงไปแล้วไง
เออ
เราไม่บอกหรอกว่าเราจะลงรูปอะไรเราลงไปแล้ว
แล้วบ้านลุกเป็นไฟไหม
ก็ลงอะไรแบบนี้
อู้
มีลงอะไรแบบนี้
เออ
มี
ขอ inner เสียงขอ inner
เราสวนกลับ
อะอย่างนี้เลย
เสียง จริงเหรอ
ลงอะไรแบบนี้ห้ามนะรู้ไหมมันโป๊ะแน่
เราสวนกลับไปเลย
โป๊ะตรงไหนวะ กลับไปดูมันโป๊ะตรงไหนวะไม่เห็นมีอะไร
แล้วเราเสียงแข็งกลับเลยไหม
ก็ <laughs> แข่งไม่ได้ครับแข่งไม่ได้โป๊ะตรงไหนไม่เห็นมีอะไรเลย ครับ
หรือว่ายิ่งถ่ายยิ่งยุนะ
ยิ่งฮะ
หมายถึงว่าพอเขาห้ามเราก็
ไม่เดี๋ยวรอจังหวะผมบ้างเดี๋ยวรอจังหวะผมบ้างเดี๋ยวตั้งใจไว้อยู่มันต้องมี
แสดงว่าเมษายนนี้จับตามองได้เลย
ใช่มีทริปหลายทริปเลยปีนี้ไม่ใช่แค่เมษาปีนี้ทั้งปี
คือเพราะว่าฟิตมาอย่างดีเราก็เลยอยากที่จะไอ้นี่หรอ
ใช่ใช่ เราใช่เราอยากตะบะแตกบ้างไม่ได้อะไร
แต่
ไม่ได้อยากโชว์นะอยากตะบะแตกบ้าง
เราเคลียร์เมียเราแล้วใช่ไหม
แต่เราเคลียร์หลังบ้านแล้วใช่ไหม
ก็ต้องไปเคลียร์วันนี้แหละมั้ง
ไม่คนล่าสุดคือเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าเขาก็ ไม่ง่ายนะเขาห่วงนะ
เขาก็ นั่นแหละครับต้องนิดนึง
แต่ว่าเราก็ดูท้าทายระบบอยู่นะ
<laughs> สุดท้ายเขาก็ต้องเป็นคนถ่ายให้อยู่ดีอ่ะ
แต่ว่าคนลงเป็นเรา
ใช่เขาก็ต้องน่าจะต้องสแกนครับ
พี่ถามเรื่องนึงเรื่องอาการของคิม
ที่น้องป่วย
เป็นยังไงบ้างพอรู้ครั้งแรกแล้วมัน
โหรู้ครั้งแรกน้องเฟลมากแบบ หน้าเหลือแบบอย่างนี้ แบบหน้าเซ็งมากคือแบบ คืออย่างที่ ทุกคนรู้กันคือการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐถูกไหมคือพอมันรู้ว่าเป็นอะไรไปแล้วก็ยังตัด เขาเรียกว่าอะไรยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรจริงๆอย่างเงี้ยคนเราก็คิดไปก่อน แล้วเขาก็ไปเจอเหตุการณ์ที่แบบโดนส่งไปแผนกที่เขาไม่ได้อยากไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบยิ่งหดหู่ยิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว ตอนนี้คือกลับมาสดใสแล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรที่น่ากังวลขนาดนั้นคิดไปเองล้วนๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ได้วิธีการรักษาที่ดีมากๆแล้วก็ตอนนี้ก็ ดูแลตัวเองให้ดีแค่นั้น
อย่างวันนั้นที่ไปเจอหมากให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างเฟร
ใช่เขาเครียดมากแล้วก็วันๆก็อ่านแต่ ChatGPT ถามอยู่นั่นแหละว่าตัวเองเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า คำตอบคือมันกำกวมมากอะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้แต่อยู่ข้างๆแล้วก็เฮ้ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นอย่าไปคิดไปเองยิ่งคิดไปเองมันก็ยิ่งทำให้ตัวเองเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเอ้ยเดี๋ยวไปกินอะไรอร่อยๆกันอย่าเพิ่งคิดอะไรแบบนั้นอะไรผมก็อยู่ตลอดแล้ว ก็ทุกครั้งทุก โหเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาน่าจะอยู่โรงพยาบาลทุกวันเลย ก็ไป คนนั้นป่วยคนนี้ป่วยคนนั้นป่วยคนนี้ป่วยไม่ได้ป่วยแบบป่วยนะแบบผมไปผ่าตัดที่ขามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสลับกันเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้พี่คิมได้รับยา
อ๋อไม่ <laughs> ขอพรเหรอ ข
หมายถึงว่าแบบว่า
อ
ไปบน
ไป
พอเรา
หรือว่าไป
บนเหรอ
สลับกันเข้าโรงพยาบาลขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยฮะ <laughs> ก็จริงๆโฟกัสที่แบบเราต้องดูแลตัวเองดีขึ้นวิธีการดูแลตัวเองเป็นยังไงแล้วก็ไปหามาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วตอนนี้พี่คิมได้ยาครบโดส
ยาครบโดสหรือยัง
ครบโดสแล้วใช่ครบแล้วครับ
แล้วตอนนี้เรียกว่า
อย่าง ไป check up ล่าสุดมาเป็นยังไงบ้างกับอาการของคิมที่คุณหมอบอก
ดีขึ้นเยอะครับที่น้องเป็นคือน้องตาบวมใช่ไหมแล้วมันบวมจริงๆนะทุกคนคือแบบ เวลาที่เขาไม่ได้ออกมางานเนี่ย คือถ้าออกมางานเนี่ยคือเขาต้องฉีดสเตียรอยด์ตลอดเพื่อให้ตาม แล้วทุกวันที่เขาอยู่บ้านเนี่ยตามมันบวมจริงแล้วก็ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ
หมายถึงว่าอาการล่าสุด
อาการตอนเนี้ย
อาการล่าสุดตอนนี้คือไปวัดขนาด
ไปเช็คกับหมอ
ต่อมมาแล้วแล้วมันก็ยุบลงไปแล้วยุบลงไปแบบเกือบหมดแล้ว
อย่างพอได้ยาครบโดสแล้วหมอบอกต้องระวังอะไรหรือว่าจะต้องรักษายังไงต่อ
หลังจากนี้
หลังจากนี้ก็ดูอาการไปเรื่อยๆครับแล้วก็อย่าทำรู้ว่าตัวเองแพ้อะไรก็อย่าไปทำ
คือเขามีหมอเขามีห้ามไหมคะว่าแบบกิจกรรมแบบนี้หรือไม่ควรนอนน้อยหรืออะไรอย่าง
หรืออะไรมัน
มันก็มีห้ามมันก็คงมีห้ามครับแต่ว่า
เงี้ย
มันต้องใช้ชีวิตอะเนาะบางทีแพ้หมาอย่างเงี้ย <laughs> บ้านเพิ่งเลี้ยงหมาอย่างเงี้ย ก็มันก็ห้ามไม่ได้บางทีมันก็ทำได้เท่าที่ทำแต่
แต่ด้วยความที่เขาเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว
ใช่เขาภูมิแพ้ใช่
เราต้องระวังเยอะมาก
ระวังเยอะมากไหมเหรอ สำหรับเรื่องสุนัขก็ตัดไปได้เลยเพราะว่าระวังไม่ได้ <laughs> เพราะว่าแล้วก็ส่วนเรื่องฝุ่นหรือว่าเรื่องไรฝุ่นบนเตียงหรือ PM อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ระวังในส่วนตัวของเขาอยู่แล้วครับ
อย่างเรื่องอาหารการกินพี่หมากต้องเป็นคนดูแลให้กับพี่คิม
ใช่เรื่องการกินก็ใช่เขา หลังๆมาเรื่องโภชนาการอาหารเนี่ยเขาเป็นคนดูแลตลอดเขาส่วนใหญ่เขาเป็นคนทำ
อ๋อ
ใช่เขาทำเอง
เขาก็จะทำเองเขาจะรู้ว่าอะไรที่ควรกินไม่ควรกิน
ใช่ใช่
และเรื่องชะลอการมีลูกล่ะคะเราจะ
การมีลูกเนี่ยจริงๆมันจริงๆเราก็ มันเป็นผลจากตัวยาเนาะไม่ตัวยาที่เราได้รับไปก็คือจริงๆมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันหรอกแต่ว่าเราก็ระวังไว้ก่อนเท่านั้นเองครับ
ก็แปลว่าตอนนี้ก็พักไปก่อนใช่ไหมคะ
พักไปก่อนใช่ก็หมายถึงใช่ก็พักไปก่อน
แปลว่าจากที่ตอนแรกเราวางไว้ว่าจะเป็น
ปีม้าอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ50-50นะถ้า ผมว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
คือถ้าเลื่อนพี่หมากก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะแบบผิดจาก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็คือเอาสุขภาพคิมเป็นหลัก
ใช่ใช่ใช้ชีวิตก่อน
แต่ในบ้านของหมากก็คือแข็งแรง
มาก
เออ
โอ้
จริงจริง
ถามตรงๆอะไรที่
มาก
มั่นใจมาก
มันการันตีว่ามาก
ฮะ
อะไรที่มันรู้สึกว่ามันมาก
เรารู้สึกว่า ไม่รู้ดิหลังผมมีข่าวที่ผมป่วยตอนต้นปีเนาะ
มกรา
มกรานะผมรู้สึกว่าตัวเองแบบโอ้ทรุดมากแล้วตอนนี้ผมกลับมาดูแลตัวเองออกกำลังกายกินอาหารอย่างดีนอนหลับวันละ8ชั่วโมง9ชั่วโมงไปถ่ายละครไปถ่ายหนังผมรู้สึกว่าตัวเองแบบฟิตมากตอนนี้พร้อมทำอะไรได้ทุกอย่างเลย
ฟิตที่สุดเท่าที่เคยผ่านมาเลย
ใช่ใช่ฟิตกว่าตอนเป็นวัยรุ่นอีกงงมากงงมาก
นี่ก็รุ่นอยู่
พี่หมากคะที่บอกว่า50-50นี้อะไรถ้าสมมติว่าพี่คิมหายดีปุ๊บก็พร้อมรันต่อ
พร้อมเลยใช่ครับจริงๆอย่างที่บอกก็ไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นก็ถ้าอยากก็มี
<laughs>
ก็ถ้าไม่พร้อมก็เลื่อนไปก่อนก็ได้เที่ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าตอนนี้ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวรักสุขภาพ healthy เลย
healthy มากครับเห็นวันๆลงแต่ผักแต่หญ้า <laughs> กิ
ลงแต่ผักแต่ยาก
นสมุนไพรกินวิตามินกินแบบ
เออ มันได้มั้ยมันได้มั้ยหรือว่ามัน
เฮ้ยมันดีจริงๆครับมันดีก็มันเนี่ยอย่างที่บอกก็คือเราผ่านช่วงที่ร่างกายเราแย่ไปแล้วแล้วเรารู้สึกแบบไม่ดีเลยเราคิดว่าหลังจากนี้เราใช้ชีวิตแบบอย่างดีเพื่อที่เราจะใช้ชีวิตอย่างดีต่อไปอะไรเงี้ย ใช่
โอเคครับขอบคุณ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
พี่หมากคะเดี๋ยวขอมองกล้องนี้แป๊บเดียวค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะหนึ่งสองโอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับ
พี่หมากกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ